สวัสดีค่ะ จากนางไหมไพ่ยิปซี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 นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำ random กันนะคะ ในหัวข้อเรื่องที่ว่า ความในใจของเขานะคะ ความในใจของเขาที่มีต่อคุณนะ ที่มีต่อคุณนะ มีอะไรบ้าง อุ้ยลืมทาลิป ไม่ได้ทา ไม่เป็นไรเนาะ <laughs> ความในใจของเขานะ ที่มีต่อคุณ มีอะไรบ้าง เราจะมาค้นความในใจของเขากัน The Devil ว้ายให้ดูไพ่มากไม่ได้นะ เดี๋ยวโดนใบเหลือง The Devil ออกมาใบแรกเลยคุณ มีความต้องการคุณมาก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 ต้องการคุณนะ ไม่ได้ต้องการแม่หมอ แม่หมอดีใจอะไรก่อน แม่หมอดีใจอะไรก่อน <laughs> วู The Moon คิดถึงคุณมาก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 โอ้โห ฟินเวอร์เวอร์วัง ฟินเวอร์เวอร์วังเลย เด็กเหรียญ เด็กเหรียญให้ดูได้ เด็กเหรียญ Devil Devil นั่นเอง The Moon Page of Pentacle ก็คือ Devil The Moon <laughs> จะท่องซ้ำเพื่อเด็กเหรียญหมายถึงว่าเขามีความรักความผูกพันพันธนาการเอาคุณออกจากหัวไม่ได้มีความร้อนรุ่มกุ้มใจมีความแบบอยากที่จะมามี commitment กับคุณมี commitment ซีเรียสจริงจังนะคะบางท่านก็แบบมี commitment กันแล้วเนาะเอ้ยก็มีแบบอยากมีอีกอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยนะเด็กเหรียญเนี่ยก็หมายถึงว่าก็นั่นแหละนะถ้าเป็นสถานการณ์แอบรักแอบชอบอยากจีบอยากเข้าหามีความผูกพันแบบไม่รู้สาเหตุอยู่ๆก็มีความผูกพันกับคุณคิดถึงคุณมากๆ The Moon เฉยๆอยู่ๆก็คิดถึงน้ำตาไหลก็มีอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์อยากบอกเครียดมากเครียดแล้วส่องเข้ามาส่องคุณส่องแล้วเครียดเพราะว่าอยากจะติดต่อสื่อสารถ้าเกิดเป็นแอบรักแอบชอบก็อยากที่จะเข้ามาในความสัมพันธ์ถ้าเกิดเป็นคนที่ดิวกันแล้วก็อยากที่จะเจอแล้วก็อยากที่จะมี commit ด้วยถ้าคนที่ move on จากกันแล้วแบบทรมานมากๆคิดถึงสุดๆแต่คือมันห่างไกลกันมันเป็นไปไม่ได้มันอะไรที่แบบที่มันยากที่จะสานสัมพันธ์อ่ะเป็นอะไรที่ยากอ่ะนะความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่ยากไหนดูสิยากอะไรทำไมสานสัมพันธ์จะไม่ยากอะไร <laughs> จะเป็นยากอะไร <laughs> ยากอะไรอ่ะ มีเรื่องงานเข้ามา อยู่ในความสัมพันธ์ หรือเรื่องธุระปะปังหรือเรื่องอะไรที่มันเป็นแบบ ที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรอะ ที่จะต้อง ตึงความสัมพันธ์นี้ไว้ ไม่สามารถ take action ในเรื่องของความรักได้ เพราะอาจจะ แบบทำลายความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย เขาอยากจะคบคุณยาวๆ อยากจะมีคุณไว้แบบนี้แหละ ยาวๆ ไม่อยากที่จะสูญเสียคุณ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันกับคุณนี่แหละ ที่จะได้คบกันยาวๆ อยู่กันยาวๆ ไปจนเฒ่าจนแก่ ถ้าเกิดเขา action กับคุณในเรื่องของความรักนะ ถ้า action กับคุณในเรื่องของความรักนะ มันต้องมีประเด็นมีปัญหาแน่นอน เพราะอะไรเนี่ยดูซิอ่ะประเด็นปัญหาอะไรอะไรมาให้เคลียร์เคลียร์เคลียร์ แม่หมอทายไปทั่วมั่วไปหมดใช่ไหมไหนดูซิปัญหาอะไรฮะ The Empress ถ้าเขาไม่มีตัวจริง คุณก็มีตัวจริง เขาส่องคุณและรู้ว่าคุณมีตัวจริง แต่ เขาก็เก็บความรู้สึกที่รักคุณไว้ take action กับคุณได้แค่เรื่องงานหรือธุระปะปังหรือเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเท่านั้น อยากมีคุณอยู่นานแรมปีอะนะ อยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์เป็นเพื่อนใน โซเชียลเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรกันที่แบบ ไม่อยากให้สูญเสียคุณไปอะอยากมีคุณไว้อยู่อย่างนี้ ถ้าเกิด take action นะ ถ้าเกิด take action ในเรื่องของความ รักแล้วอาจจะเป็นปัญหาเป็นประเด็นมีปัญหากันนะ ในเรื่องของความที่แบบคุณอาจจะมีตัวจริง หรือเขาอาจจะมีตัวจริง ที่ยังไม่พ้นพันธนาการอะไรอย่างนี้เง่เง่เง่ เอามาดูฟังใจ อะไรนะเมื่อกี้เนี่ยหัวข้ออะไรนะ <laughs> หัวข้อก็คือส่องความในใจของเขานะ ในใจของเขาที่มีต่อคุณนะ นี่ก็จะมาดูความในใจนะ ด้วยไพ่ฟังใจ ความในใจของเขาที่มีต่อคุณด้วยไพ่ฟังใจนะ ยังยิ้มได้ยังยิ้มสู้หมายถึงว่าก็มีคุณอยู่ใน safe zone มีคุณอยู่ใน safe zone คุณกับเขา มีกันและกันอยู่ใน safe zone คุณกับเขา รักกันทางจิตวิญญาณ ยังไม่ action อะไร เพราะว่าต่างฝ่ายต่างก็รอกันเป็นอิสระนั่นเองนะ เท่ากับที่เดิมหมายถึง ก็ยังวน loop อยู่อย่างนี้ ถึงแม้ว่าคุณอยากจะ move on ไม่อยากจะชอบ ไม่อยากจะรักเขาแล้ว มันทรมาน มันไม่ชัดเจน มัน แง่แง่แง่อะเออเนาะแต่ว่าก็ สุดท้ายคุณก็มีเขาเขาก็มีคุณอยู่ดี ในใจของเขามีคุณแต่ว่ามันเป็นชาวงาชาวงา <laughs> เป็นชาวนากับงูเห่า มันเป็นอันตรายในความสัมพันธ์นี้ ยัง action ในความรักไม่ได้ เป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันไปก่อน เป็นเพื่อนกันไปก่อนในเพื่อนในโซเชียลกันไปก่อนนะคะเขาเอาเสียงเพลง คุณกับเขาคุยกันทางเสียงเพลงนะ เอาเสียงเพลงเป็นสื่อสาร เขารักคุณค่ะ มันเป็นความรักนะ คนบ้านเดียวกันนี่หมายถึง เจอกันตามงาน เจอกันตามสื่อออนไลน์ เจอกันที่แบบสามารถสื่อสารกันทาง ออนไลน์ตามงานเลี้ยงต่าง ๆ อะไรเงี้ยแล้วก็ไปก็มองกันอะไรกัน คุยกันด้วยทางสายตาอะไรอย่างเงี้ยนะเออแล้วไม่งั้นเขาก็อยากจะเจอคุณมากๆตอนนี้นะ มีความที่อยากจะเจอคุณมากๆนะเนี่ยมีความอยากที่จะ action มากๆ อยากเจอ อยากดูแลคุณ อยากเอาใจใส่คุณ อยากมาลูบแก้มคุณ ลูบแก้ม <laughs> เป็นห่วงคุณ อยากดูแล อยากดูแลนะ คิดถึงมากๆ อยากมาหานั่นเองนะ มาดูซิว่าเขาฝากมาบอกอะไรคุณ วันนี้เราจะไม่ดูความเป็นไปนะ เพราะว่าความเป็นไปก็น่าจะสรุปไปได้แล้วเมื่อสักครู่นี้ว่า มัน take action ไม่ได้นะ มาดูซิว่าเขาฝากบอกอะไรคุณ ในใจของเขานะ ที่เขาอยากจะฝากมาบอกคุณนะด้วยไพ่คุณนุ่นนะ เขาฝากมาบอกอะไรคุณคะ เดี๋ยวแม่หมออ่านให้นะ เพราะว่าถ้าโชว์มันก็เป็นศัพท์เนี่ย ตัวหนังสือศัพท์ แม่หมออ่านให้เลยนะ รักนะ แต่ไม่แสดงออก แสดงออกไม่ได้นะจ๊ะ รัก รักอยู่นะ อย่าคิดมากนะจ๊ะตัวเองเอ้ย โชว์หน่อย โชว์หน่อย อย่าคิด เออ แต่เธอก็อย่าโกหกฉันนะ นะ ก็เราต้องคุยกันแบบเปิดเผยอะไรแบบนี้นะ เออ มีฉันแล้วอะ เอ้ย ยังจะไปมองใครอีก มีการแบบ noise นิดนึงนะ มีฉันแล้วหมายถึงว่ามีกันและกันแล้วอะนะ ยังจะไปแอบมองใครหรือจะไปคุยกับใคร หรือมีคนมาคอมเมนต์ใน โพสต์ story โซเชียลของคุณอะไรอย่างเงี้ยเขาส่องหมดเลยนะ เขาส่องแม้กระทั่ง คอมเมนต์นะ ดูสิ เธอน่ารักอะ I miss you ฉันคิดถึงคุณมาก ๆ เลยนะเออเรามาเป็นแฟนกันนะ เราอยากเป็นแฟนกับเธอนะ ตัวเองนะ อยากเป็นแฟนคิดถึงมาก ๆ เลยตอนนี้นะ เธอคือความสุขอะ เธอคือความสุข เธอคือความรัก เธอคือความสุขของฉัน นะ ก็จบไปใน random นี้นะคะ แม่หมอหวังว่าคลิปของแม่หมอจะทำให้ท่านมีความสุขนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จากนางไหม ไพ่ยิปซีซีซี ซีซีซี